ครับผม
ดูเหมือนช่วงนี้น้องจะดูหายไปนิดนึง
ครับ ตอนนี้ก็กำลังทำซิงเกิลใหม่นะครับซิงเกิลใหม่แล้วก็จะ ชื่อว่าหน้าบัดนาวนะฮะเราก็จะปล่อยตามคลื่นวิทยุนะครับ 14 ธันวาคมนี้ทั่วประเทศนะครับก็เป็นเพลงมันๆแดนๆกันนะครับส่วน MV เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวตามมาแน่นอนเพราะกำลังจะเริ่มถ่ายทำกันแล้วครับ
ก็ต้องมีท่าเต้นที่เด็ด
มีท่าเต้นเด็ดไหมก็ต้องให้ประชาชนตัดสินครับ <laughs> แต่ว่าเราทำเองกับทีมงานเราคิดว่านี่แหละเป็นสิ่งที่ดีสุดที่ว่าคิดว่าเราอยากจะนำเสนอออกมา
คิดเองด้วยไหมคะพี่ ท่าเต้น
ท่าเต้นคิดเองไหมล่ะครับคิดเองแต่มันก็ไม่ผ่านแล้วครับเพราะว่า choreograph เขาเก่งกว่าเราเยอะให้เขาคิดกว่าสวยสวยกว่า
ออกแนวสไตล์เดิมไหมอะ
งานละครตอนนี้ยังครับตอนนี้ก็ งานเพลงไปก่อนครับผม
ไม่คิดถึงเหรอหายไปสักพักนึงแล้ว
คิดถึงงานเพลงก็เลยมางานเพลงก่อน <laughs> เดี๋ยวคิดถึงงานละครก็ต้องรอโอกาสนะครับเราถึงแม้เราจะคิดถึงก็ถ้าเกิดว่าโอกาสจากทางผู้ใหญ่ว่ามันจังหวะนี้มันโอเคมันน่าจะได้เรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องโน้นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เขา
แล้วส่วนตัวมีบทไหนที่เราอยากลองน้องๆเข้ามาหรือไม่
อะไรครับ ตัวหาอ๋อมีถามอยู่ข้างหลังด้วยโอ้โหคุณอะไร
ด้วยความที่น้องๆเข้ามาเยอะหรือเปล่ามันก็เลยไม่กว่าจะมาถึงคิวเราอาจจะช้าไปนิดนึง
ครับ ครับ อ๋อผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวแล้วครับน่าอยู่ที่ความเหมาะสมของบทบาทแล้วก็จังหวะเวลามากกว่าเพราะวันนี้ผมก็บอกว่าขอเขาพักเองขอพักนะครับเพราะว่าทำงานมาเยอะหลายปีไม่ค่อยได้พักยาวๆช่วงนี้ก็ได้พักก็สบายครับ
อืม
ยาวไปหน่อยไหมนะครับไม่หมายความว่าไงครับเนี่ย <laughs> ก็พักดีครับสนุกสนานดีว่าเราได้มีโอกาสให้เวลากับเพื่อนๆให้เวลาครอบครัวแล้วก็ให้เวลากับตัวเองให้ได้เวลาศึกษาดูแลตัวเองว่า ช่วงนี้ควรจะทำอะไรยังไงพัฒนาตัวเองการมีการ เรียนร้องเรียนเต้นหรือว่าพัฒนาในจุดบอดต่างๆตัวเองด้วยครับ
แล้วปีใหม่ได้พักไหมคะ
ปีใหม่ปีนี้แหละครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปไหนดีครับยังคิดอยู่เลย
แต่ได้พักใช่ไหม
อะไรครับพักครับพักครับพักไม่แน่แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมแบบพอปีใหม่เพื่ออาจจะเปลี่ยนใจอยากรับงานหรือว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้สบายๆแล้วแต่ครับ
นี่อย่างที่เราไปจีนอะไรอย่างเงี้ยจะมีสารต่อมีอะไรยังครับ
เดี๋ยวมี ประมาณกลางๆเดือนธันวาครับจะไปจีนอีกทีหนึ่งเราจะมีงานประกาศรางวัลแล้วก็เรามีขึ้นไปโชว์หนึ่งเพลงด้วยฮะประมาณช่วงกลางๆหรือสิ้นธันวาเดี๋ยวเราไปอีกที
ว่าตอนนี้ที่ค่อนข้างจะมีงานที่นู่นค่อนข้างเยอะหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดเห็นกลับมาจากถ่ายแบบที่นู่นใช่ไหม
อ๋อครับ จริงๆแล้วงานที่จีนเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าละครและมีโอกาสส่งไปนะครับละครที่เราเล่นที่เป็นละครที่ไทยนี่แหละครับแต่ว่าเราแปลเป็นภาษาจีนเรามีโอกาสส่งไปก็เลยทำให้คนที่นู่นรู้จักเราก็เลยค่อนข้างที่จะได้ไปที่นู่นบ่อยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผลงานจริงๆกับที่จีนเนี่ยที่ทำกับจีนเต็มๆเนี่ยยังไม่มีครับ
การไปโปรโมทละครมากกว่าเป็นการไปโปรโมทละคร
อะไรฮะ ไปในเรื่องของโปรโมทละครด้วยแล้วก็โปรโมทในเรื่องของเพลงด้วย ตอนนี้ที่นู่นเขา สามารถที่จะดาวน์โหลดเพลงได้ด้วยอะไรด้วยครับ
มีใครที่มาติดต่อว่าเข้าวงการหรือว่าถ่ายละครของพี่ซีเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อทางที่จีนเขาเวลาเขาติดต่อเข้ามาหรือว่าอะไรเงี้ยจะติดต่อผ่านบริษัทนะครับผมก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรจะรู้เรื่องเฉพาะงานที่ทางบริษัทเขาเคาะเรียบร้อยแล้วว่าเราได้รับงานนี้อะไรเงี้ยครับ กระแสตอบรับที่นู่นที่จีนนะครับกระแสตอบรับดีครับแฟนๆก็ให้การตอบรับอย่างดีมากทุกครั้งที่เราไปหรือว่าทุกครั้งที่เรา มีข้อมูลมีข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแฟนคลับที่นี่เนี่ยก็จะทำการแปลเป็นภาษาจีนส่งไปให้หรือมีข่าวสารที่จีนผมได้ลงหนังสืออะไรที่จีนอย่างเงี้ยแฟนคลับที่จีนก็จะทำการแปลเป็นภาษาอังกฤษส่งมาให้แฟนคลับไทยทีนี้ครับแล้วก็โคกันอยู่
มีตามมาหาที่นี่มั้งคะ
ภาษาจีนอ่ะยังไม่ได้ฝึกครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปจีนจริงๆเนี่ยผมก็จะเอาหนังสือมาอ่านนะเป็นประโยคประโยคอะไรเงี้ยเอาไว้แซวกันสนุกสนาน
มีแฟนคลับที่จีนมาหาบ้างปะคะบี้
ตอนนี้เอาคืนคนจีนไปก่อนครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอใกล้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอากลับมาครับ
วี่ว่างพักงานอย่างนี้แบบมีเวลาจีบสาวอะไรมากขึ้นหรือยังมีเวลาส่วนตัวอย่างนี้บ้าง
ถามนี้อีกแล้ว
เล็กน้อยครับก็สบายๆเราก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆมากขึ้นชื่อเพราะว่าเราห่างหายจากการเจอเพื่อนๆมานานช่วงนี้ก็ได้เจอกันครับเจอกันอยู่บ่อย
ไม่ตรงคำถามเลยนะคะ ไม่ตรงคำถาม เขาถามว่าไปเวลาให้กับสาวสาว
เออมีเวลาสาวๆมีสาวรู้ใจสักทีหรือเปล่า
ๆให้กับเพื่อนๆดีกว่าครับ ให้กับสาวๆก็ ให้เพื่อนดีกว่า
มีคุยไหมคะ
อะไรครับ
มีสาวๆที่คุยด้วยไหมคะ
มีเปิด
ก็เล็กๆน้อยๆครับไม่ได้อะไรมากมายแล้วก็เหมือนว่าเป็นเพื่อนกันอะไรกันพูดจาถูกคออะไรอย่างเงี้ยครับ
ในวงการหรือนอกวงการอะไรอย่างนี้
อะไรฮะ
มีคนถูกคอแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ถูกคอไม่มีครับไม่มีครับจริงๆแล้วผมชอบมีเพื่อนเยอะๆมากกว่าดีกว่ายังไม่ค่อยอยากจะ take care ใครเพราะว่าเดี๋ยวเราว่างบ้างไม่ว่างบ้างเนาะเดี๋ยวเขาก็รำคาญเอาเปล่าๆ <laughs> ครับ
ไม่เหงาเหรอคะ
อะไรครับ ยังครับช่วงนี้ยังไม่เหงาเพราะช่วงนี้ยังใช้หนี้ครอบครัวกับเพื่อนๆไม่หมดยังมีอีกหลายที่ที่ต้องไปครับ อะไรฮะ
งานเยอะแล้วก็ไม่มีเวลา
เรื่อยๆครับก็เรื่อยๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงเวลายังไงก็น่าจะถ้าเกิดเวลาที่มันใช่ก็คงใช่
บี้คะแล้วกับน้องอิงฟ้าล่ะได้
ครับ
มีคุยกันต่อนะ
คุยกันบ้างไหม
ก็นานๆทีนะฮะคุยกันบ้างครับแต่เราก็ไม่ได้คุยกันบ่อย
ยังสนิทกันอยู่ใช่ไหม
บี้คะเดี๋ยว
โอ้ยยังสนิทกันอยู่ครับยังสนิทกันอยู่ครับ
บี้คะเดี๋ยว
อะไรครับ
เห็นล่าสุดไปสัมภาษณ์อากูอากูเขาแบบไม่ค่อยพอใจแบบอิงฟ้าเขามีข่าวกับบี้เยอะ
<laughs> ครับ อะไรนะครับ
อากูไม่ค่อยพอใจ
อากูไม่ค่อยพอใจอิงฟ้าเขามีข่าวกับบี้เยอะ
ครับ อ๋อเหรอครับก็ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นก็ <laughs> ขอโทษด้วยครับไม่ได้ อยากให้ท่านผู้ใหญ่ไม่พอใจครับ